เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญร่วมสนุกโหวตชื่อเจ้าไฮยีน่าน้อยอยากมีชื่อแล้วตั้งชื่อให้หนูหน่อย เจ้าไฮยีน่าน้อยอยากมีชื่อแล้วช่วยโหวตชื่อให้หนู หน่อย หมายเลข1คลีโอกับฟาโร หมายเลข2ซากิกับซาร่า หมายเลข3คิคิกับคูฟู ร่วมโหวตได้ง่ายๆแค่แชร์โพสต์คอมเมนต์หมายเลขที่ชอบใต้โพสต์ ลุ้นรับของที่ระลึกจำนวน10รางวัลสำหรับผู้ร่วมโหวต ประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี .com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี